มา6666เฮ้ยมีพิมพ์มีพิมพ์ มีพิมพ์ มีพิมพ์ไอจีนเช่าหนีมา เช่าหนีมา โอเมนดันไปเลยครับโอเมน ตายหมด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 ฟิกเหรอฟิกเหรอ โอเคครับผมก็ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวัน เลิกงามยามดีก็คือไม่ได้เลิกงามยามดีหรอกกูใจร้อนนะครับก็คือผมจะรอมันอัพ patch อาทิตย์หน้านะครับที่จะเอา ตัวใหม่เข้ามานะครับผมก็คือเนี่ยเพื่อลูกแก้วเนี้ยผมเก็บไว้ประมาณ1เดือนนะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วนะผมเก็บไว้เพื่อที่จะรอ skin ใหม่แต่ตอนเนี้ยผมไม่อยากรอแล้วผมไม่อยากรอแล้ว skin ที่ผมอยากได้นะตอนนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวพิกซี่นะครับ1ตัว แล้วก็ เป็นลูกแก้วธรรมดานะครับก็จะเป็นแพนด้านะครับแล้วก็บัตเตอร์ไฟแล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นคีล่า3ตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะครับแต่ขอ ตัวหนึ่งขอแค่ตัวเดียวพอนะครับ คือที่เก็บไว้เนี่ยก็คือรอเลยนะรอเลยอาทิตย์หน้า โอ้โหไม่ได้ขออีก ทีนึง อีกทีนึง วันหนึ่งเนี่ยก็คิดดูวันหนึ่งผมได้วันละ3ลูกถูกต้องไหมวันละ3ลูกแต่แม่งก็ไม่ได้นะ มันไม่ใช่ว่ามันจะเปิดได้ง่ายขนาดนั้นอะถึงจะเป็นเซิร์ฟเบต้าก็เหอะ โอเคผมพอ ขอแค่ออกมา skin เดียวขอเป็นบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟ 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 โอ้โหเป็นแพนด้าบักควยเอ้ยแต่ได้อยู่ โอ้ เป็นแพนด้าแต่ก็ได้อยู่นะโอเคเรามาดู ของขวัญกันบ้างผมไม่รู้ว่า GM แจกอะไรบ้างนะเรามาดูกัน รู้สึกว่าจะแจกเป็นเงินนะครับคูณ2แล้วก็เพชรแล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปเปิดกัน โอเคเป็นเงินคูณ2เป็นเพชรแล้วก็แจกอันนี้มาให้ผมด้วยนะคืออะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อโอเค แล้วก็อันนี้คืออะไรอีกเนี่ย โอ้แจกมาแต่ ฮีโร่เช่า อ่ะโอเคแล้วก็แจกอันนี้มาให้ผมด้วยนะนี่ท่า warp นะครับท่า warp 2อันเลยนะครับผม ก็ใช้เลย ใช้เลยครับ เป็นท่า warp ถาวรนะเขาแจกมาก็ใครที่ยังไม่ได้รับนะครับก็เข้าไปรับด้วยนะครับผม คือแจกมาค่อนข้างดีเลยค่อนข้างตึงเลยครับ ตึงมือเลยล่ะ โอเคครับก็ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเจ้า veera นะครับ จะปรับเข้ามาใหม่นะครับจะเป็น damage ไม่ให้ปรับ nerf นะครับ nerf damage ลงนะครับ damage เวทนะครับคือค่อนข้างเบานะครับผมก็อยากรู้ว่าเจ้า veera เนี่ยมันจะเบาจริงหรือเปล่าคือผมจะใช้ เซตอันนี้เลยนะครับเซตอันนี้เลยตรงตัวของมันเลยนะครับเป็นเซต เดิมๆของมันแล้วก็เป็น rune นะครับ rune 2ขีดนะครับเป็น rune ขั้น2ประมาณ60รูนะครับมันก็กากๆเลยนะครับเป็น rune กากนะครับไม่ได้ rune เต็มนะครับ ก็ประมาณนี้พลังแฝงก็เดิมๆนะครับใช้แค่นี้เลยนะครับเจ้า veera นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไป เขาปรับ veera มาใหม่ค่อนข้างที่จะเบามากๆนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า veera เซิร์ฟเบต้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบาจริงหรือเปล่านะครับและอันนี้นะครับผมอยู่ใน rank ของ แพลตินัมนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าอยู่ rank Plat นะครับ ปิ้ว โอ้ค่อนข้างหน่วงเลยอ่ะโอ้ผมหน่วงว่ะ ผมหน่วงว่ะทุกคน ปิ้ว เจอซันต้าเดี๋ยวซันต้าเป็นด้วยนะเนี่ย ปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> คุ้มไหมล่ะคุ้มไหมล่ะคุ้มไหมล่ะ ข้างบนยีน่า โอ้โห carry 2แล้วผมดัก แล้วผมดักแล้วผมจุ๊บแล้วผมจุ๊บแล้วผมสาดไม่ตาย โอเคพอไม่ตายเราวิ่งกลับ พอไม่ตายเราวิ่งกลับเลนเลยเกือบอยู่นะไม่ตายแต่เกือบอยู่นะบัตไม่เอาจริงดิบัตเอาไหมเนี่ยไม่เอาเหรอ โอ้โห แล้วซันต้าทีมนู้นก็ไม่ไปไหนนะสิงอยู่แต่กลางโอ้โหเอาว่ะปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเยอะจังอู้ เฮีย อูได้ยันป้อมอ่ะเซิร์ฟเนี้ยป้อมตีค่อนข้างเบาเว้ย2ทีแรกก็เบามากมาถึงกล้าได้ไงเข้าใจปะ พอป้อมเนี่ยมันตี2ทีแล้วอ่ะมันจะคูณ damage เข้าไปเว้ย มันจะทวี damage เข้าไป แต่เนี้ยมันได้เข้ามาถ้าเกิดเราตายภายในสองทีแรกที่ป้อมตีอ่ะคือทุกอย่างจบเลยไอ้เหี้ย เมื่อกี้ซันต้าบินด้วยนะผมตันไม่ขึ้น ทำโชว์เดี๋ยวผมดักฆ่าคอยดู เกือบตาย มันเป็นนะมันเป็นทุกคนเลยนะเอาจริงๆ เนี่ยดูดิมันรอให้เห็นเลยอะ โอ้โหมูลาดได้ มูลาดได้เฉย และไม่ได้ด้วย ตายหมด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 ฟิกเหรอฟิกเหรอฟิกแล้วไงอ่ะโถ โหแล้วโอเมนฆ่าเรื่อยๆเลยว่ะไอ้เหี้ยโอเมนแม่งเอาเรื่องว่ะ โอเมนเซิร์ฟนี้ก็ปรับ passive นะครับที่มันตีเป็นแส้ ไวขึ้นนะครับ ส่วน veera เนี่ยเบาลงเบาลงครับ damage เวทเบาลงมาก ได้เหรอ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 เข้ามาทำไมอ่ะได้เหรอ ตายหมดไอ้สัตว์ตายหมด veera ดักพุ่มอ่ะ เข้าพุ่มนี่จวก จวกเลยเข้าพุ่มอ่ะ โอเค ดักพุ่มต่อ ผมไปพุ่มนี้ต่อ รอครับรออุ้ย veera ก็ ถามว่าเบาไหมมันก็เบานะแต่มันก็ยังโอเคกว่าที่มัน บนโดน ไปครับ จวกเรียบร้อยไม่ต้องไป โอ้แหลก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  เรียบร้อยเรียบร้อย จังหวะผมแหลก มันต้องมามันต้องมา6 6 6 6เฮ้ยมีพิมพ์มีพิมพ์ มีพิมพ์ มีพิมพ์ไอจีนเช่าหนีมา เช่าหนีมา โอเมนดันไปเลยครับโอเมน อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่อง เกือบตายนะ ครึ่งหลอด มาดิ ไป ฮันแน่ฮันแน่หลบซ้ายมีปาดมีเดินมาปาด มึงก็เกินไปนะมูราด ฮึบ ปรับ <laughs> ดักพุ่ม <laughs> เวลาดักพุ่มสี่ศพ <laughs> ดักพุ่มแบบเกรียนๆดักพุ่มแบบตึงๆเลยอะ ฟู อุ้ยฟู ฟู <laughs> ไม่ได้เว้ย <laughs> เกือบตาย เจอยีน่าดักพุ่ม เกือบตายเกือบตาย อุ้ยโอเมนโอเมน โดนขนาดนี้ ปิ้วปิ้ว โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งบินใส่เลยอ่ะผมไม่มีอะไรเลยอ่ะ จะเข้าพุ่มแม่งก็เข้าไม่ได้ flicker ก็ไม่มี โอ้ยิงยิงยิงบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟโดดโอ้โหบัตเตอร์ไฟโดดแต่ damage ไม่พอ มูราดมาสับ ซันต้าจะบินอีกไหม ซันต้าไม่บิน นั่นแน่มีพิมพ์ อย่างว่าเนาะเรามาเล่นเซิร์ฟเขาอะเขาก็ต้องพิมพ์เป็นภาษาของเขาถูกต้องไหม ผมแบบชิวๆอยู่แล้วเขาจะได้ยังไงผมไม่รู้เรื่องหรอกผมอ่านไม่ออกจริง เอาวะ ว่ามีปากมีเสียกันว่ะทีมผมกับทีมนู้น โดนเปิดก่อนนะมันเปิดเราก่อนไง โอ้ยแต่ยีน่าเนี่ยน่ารำคาญจริงนะ ไม่ตามไปหรอกไม่ตามไปไอ้เหี้ยตามไปก็ตายดิ บัตผมมันไม่เถื่อนไม่ข้างไม่อะไรสักอย่างเลยวะทำอะไรไม่ได้เลยอะ ดักตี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  อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ โอ้ ทีม แครี่ทำไง อ้าว นี่มีวาร์ปใส่ยัดเค โอ้ยอยากตึง เจ๊แล้วพิมพ์ใส่ด้วยว่ะ อันนี้แค่แรงแพทหูพิมพ์ หูพิมพ์ใส่เละเลยว่ะ ไม่รู้อ่ะน่าจะบัฟกันแหละดูแล้วอ่ะ ดูดิ พิมพ์ใส่กันเละเลยอ่ะ ถ้าเกิดใครอ่านออกก็ช่วยแปลให้ผมหน่อยนะ ใต้คอมเมนต์เลยครับแปลให้ด้วย <laughs> เฮียแม่งด่ากันเละเลยอ่ะ ฟันก็ไม่โดนยีน่าอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ยทีม โอ้บัตกู ไม่มาปิดตัวปลอมไอ้เหี้ย ดูดิเนี่ยตัวปลอมมาเฮ้ยน่ะน่ะมีโอเมนปิดตัวเดียวเองน่ะ ตีเข้าไปดิ โอ้มัวแต่ไปเล่นๆกับร่างจริงมัน เอาเห็นได้ไงอะ ตายเฮียบัตยังเอ๋ออะ บัตยังเอ๋อ โอเมนดันจบโอเมนดันจบ บินไปละ ยังไงก็ไม่ตายยังไงก็ไม่ตาย จบยังไงก็ไม่ตาย เฮ้ย โอ้โหเฮียโดนฟัน ยิงดิทีเดียวอูไม่ยิงเฮียวิ่งหนี โอ้โหบัตกูอยากเลยเฮีย โอ้บัตเอาหน่อย เอาหน่อย ทำไง ชงชิงชงชิงเอาทำไงเอาทำไงโดดคลิปเอา เดี๋ยวมูลาดมาซ้ำอีก กูบอกแล้วว่ามูลาดต้องมาซ้ำ เป็นไง ทันที่ดีอ่ะเราไปซ้อนกับโอเมนเพราะว่ามันจะมีตัวมาตัดโอเมนอยู่แล้ว เราคอยไปซับ damage ให้มันก็ได้ เนี่ยผมคอยซับ damage ให้โอเมนอย่างเดียวตอนเนี้ยคือรอโอเมนมันมาแล้วก็ค่อยอันนี้เลย โอเมนถอย ปูโอ้ดูดิวูบิงมานานแล้วอะแม่งกว่าจะมาโอเคค่า1ตาย2วับใส่ด้วยวับใส่ด้วย อย่างตึงอย่างตึง ครับศึกแห่งศักดิ์ศรีของชาวดีมา วิ่งครับวิ่งวิ่ง โอ้ warp ครับ warp เมื่อกี้ warp ใส่ด้วยโอเมน warp ใส่เลยอ่ะฆ่าได้ปุ๊บ warp เลยอ่ะเฮ้ยกลางเฮ้ยเฮ้ยกลางฮัลโหลฮัลโหลมีตัวไปแล้วมีตัวไปแล้ว โอเคโอเมนโอเมนรอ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 เข้ามาแล้วโอเมนรอโอเมนตีตายอ่ะ โอเมน skill passive มันมาโคตรไวอ่ะ แล้วตีโคตรไวอ่ะโอเมนอ่ะมันปรับมาแล้วดูดิดูดิเห็นปะตีไม่กี่ทีเองอ่ะดูดิปึ๊บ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 ดูดูดูเห็นปะ ตัวนี้ก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าปรับอะไรหรือเปล่าแต่บัตค่อนข้างปรับค่อนข้างถึกนะครับถึกมาก ปรับรู้สึกว่าจะปรับเลือดกับปรับเกราะแต่ damage ยังคงเดิมนะครับส่วนโอเมนปรับ skill หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ skill หนึ่ง passive แซ่นะครับตีไวแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ดักฆ่าได้ชิวๆ ผมรอเลย ที่ผมฆ่าได้มีใครบ้างวะตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีแค่ซานต้านะครับแล้วก็มูลาดนี่ไม่น่าตาย อุ้ยไอริ โอ้ยไอริเกินไป เอา ไอริโดนผมก็เกือบตายนะเมื่อกี้เนี่ยนิดเดียวเองนะ อันนี้ไม่น่าตาย ต้องมาแบบตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยอะหลุดมาตัวเดียวเลยอะ หลุดมาตัวเดียวเลยอะหลุดมาตัวเดียวเลยหลุดมาตัวเดียวเลยหลุดมาตัวเดียวเลยฆ่าไปสอง ฆ่าไปสองฆ่าไปสอง ปรับ ไม่ขึ้นว่ะเอายิงยิงเออยิงยิงยิงเออเออยิงยิงจู วีลาคนเบาเอ้าเชื่อมูลาดได้เหรอ โอ้เกินไปพ่อคุณสามทางแล้วแค่นั้นแหละ กูจะตายกูจะตายพ่อคุณกูจะตาย จะตายสามทางแล้วชิลแล้วผม ค่อนข้างชิลนะตอนนี้ โอ้โหโอเมน โอ้โอเมนแม่งออกตีไวอย่างเดียวเลยอะ ตัวมันตีไวอยู่แล้วนะ ไม่ออกตีไวมีอีกอะไอ้เหี้ยอย่างตึงอะ ไปเลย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  เรียบร้อยขอ assist หน่อยก็แล้วกัน อุ้ยโอ้ยเหี้ย true damage มันได้ dark ไงไอ้เหี้ยบัตเราโง่ <sighs> ดูโอเบตีดิ <laughs> เคียนเป็นลูกเลยอ่ะโอ้โห มันก็ตีไวไปไหนวะน่ะ ดูดิดูบัต เนี่ยดูดิซันต้าไม่กลัวเลยนะดูดิ แล้วซันต้าบินไม่ขึ้นด้วย พอบินไม่ขึ้นก็ไม่สวน โอ้โหดู ค่าศูนย์ตาย8แล้วมาขยันขยันป่าด้วยนะเพื่อนเนี้ย ยังดีที่มีโอเมนมาแบกไว้เกมเนี้ยโอเมนแบกจัดๆเลยเกมเนี้ย รอ dark เกิดแล้วก็ขึ้นเลยคราวนี้เราน่าจะได้อยู่ครับ ซันต้าตายหมดเลยอะถ้าแบบหลุดมาในพุ่มตายหมดเลยทุกตัวเลย ไม่โดนเคลียร์คลิปหน่อยเคลียร์คลิปหน่อย เคลียร์คลิปกันหน่อย เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป ไอ้เหี้ยกูไม่มี damage เคลียร์คลิป นี่มี warp มี warp ตาย <laughs> stun ให้พอแล้วเกมเนี้ยเก็บจุ๊บไว้เก็บจุ๊บไว้อย่างเดียวอะ ยิงยิงจุ๊บ จุ๊บเสร็จสาบ สาบแล้วจู้ตายรอจุ๊บรอจุ๊บจุ๊บ มั่ว ตาย จบมี warp ใส่ด้วยโอ้โหอยากตึง โอ้เกมนี้ กว่าจะแพ้กว่าจะชนะโอ้วีล่า